สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาหลักกิโลนะคะ
อย่าฟ้าวกลางติล่ะ
วันนี้มาหลักกิโลนะคะ มาหาอาจารย์ป้อมนะคะ อาจารย์ป้อมที่กำลังดังใน YouTube นะคะ ตอนเนี้ย อาจารย์ป้อมนะคะ อาจารย์ใบ้หวยนะคะ เนี่ย โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ พรุ่ง อีก 2 วันหวยก็ออกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อาจารย์ให้เป็นแนวทางนะคะ ให้เป็นแนวทาง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อาจารย์บอกว่า 73 38 เต็ง ค่ะ 738 แล้วก็ให้ตัดด้วยนะคะ ให้ตัดด้วย ให้ตัด 78 78 38 แล้วก็ 73 อันนี้เป็นแนวทางนะคะ ให้เป็นแนวทางนะคะ ให้เป็นแนวทางนะคะ ไม่ได้ส่งเสริมให้เล่นการพนันนะคะ แต่ว่าให้เป็นแนวทางให้ซื้อลอตเตอรี่ ให้นะคะ ค่ะ 841 แล้วก็ให้ตัดด้วยค่ะ ให้ตัด 81 41 แล้วก็ให้ตัด 84 ด้วยนะคะ อาจารย์ให้มาสองหลักนะคะ สองหลัก ค่ะ ล่าง 47 เน้นนะคะ 47 กับ 78 นะคะ เน้น เน้นเลยนะคะ เน้น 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 เน้นนะคะ อาจารย์ฝันไหมคะ โอ้ย อาจารย์ฝันค่ะ งวดที่แล้วอาจารย์บอกถูกนะคะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วบอกถูกตรงๆเลยนะคะ 02 อาจารย์ให้ตรงๆเลยนะคะ อันนี้ของงวดที่แล้วนะคะ นี่ของงวดที่แล้วนะคะ เนี่ย นี่ของงวดที่แล้วนะคะ อาจารย์ให้ 052 แล้วอาจารย์ให้ตัด 02 ให้ตัด 50 แล้วก็ให้ตัด 52 แล้วหวยมันออก 02 นะคะ ออกหวยรัฐบาลนะคะ มันออก 02 ออก 202 ก็ได้ตรงๆเลยนะคะ ได้ตรงๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ของงวดที่แล้วนะคะ อาจารย์ขอดูงวดนี้หน่อยค่ะ งวดนี้ งวดนี้ งวดนี้ค่ะ ดูอีกรอบนึงนะคะ งวดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ 738 ให้ตัด 73 ให้ตัด 38 ให้ตัด 78 นะคะ ค่ะ ให้ตัดนะคะ ภายในสามหลัก ค่ะ อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ 81 81 นี่เป็นเลขบ้านเลขที่ของหลักกิโลนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนึง ค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้อีกตัวหนึ่ง 841 นะคะ 841 แล้วก็ให้ตัดเป็น 81 ค่ะ 81 81 นี่เป็นบ้านเลขที่ของศาลหลักกิโลนะคะ
บ้านเลขที่ศาล
แล้วก็ 41 41 นะคะ 41 ค่ะ 41 แล้วก็ 84 อันนี้ให้อาจารย์ให้มาสองหลัก สองหลักแต่สองหลัก ค่ะค่ะ สามตัวนี่สองหลักนะคะ งวดนี้นะคะ 16 ตุลา 2566 มาแน่นอนนะคะ
โค้งสุดท้ายอาจารย์
โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ให้เป็นแนวทางนะคะ ไม่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดวงใครดวงมันนะคะ ขอให้ถูกหวย ขอให้รวยกันทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ป้อมสวัสดีค่ะ